ก็มาถึง part ที่สี่กันแล้วนะทุกคนกับทีมอดีตเคยเก่งนะครับหรือว่าเป็นการไต่ rank ด้วยทีมนี้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่ง part สอง part สามนะครับก็ไปดู part หนึ่งก่อนได้เลยนะครับก็จะได้รู้ความเป็นมาของทีมนี้นะครับว่าผ่านอะไรมาบ้างนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาลุยกันเหมือนเดิมนะทุกคนในการไต่ rank ใน part ที่สี่นะครับก็ rank ปัจจุบันนะครับของผมเนี่ยก็อยู่ตำนานสอง สองดาวนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยนะครับก็แบบต่อเลยนะครับเพื่อความต่อเนื่องนะครับก็อยากให้ดู part แรกก่อนนะครับเพื่อความสนุกนะครับแล้วก็ดูมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเกมแรกใน part ที่สี่กันเลยนะครับก็เริ่มเกมนะทุกคนแล้วก็บอลอยู่ที่เวียร่านะครับไหลมาที่ตรงนี้ครับ โอ้ยโดนสกัดไปได้ครับแต่ยังได้อยู่หรือเปล่าสวยยูเซบิโอได้บอลมาลูกนี้จ่ายมาติดแต่ยังได้อยู่ อานายเล่นเชงมาหนึ่งทีเล่นกันตรงนี้โอ้โหไม่ได้ครับ เขาก็พยายามมาแล้วนะครับจังหวะนี้พยายามสวนครับชาวตัน ชาวตันไหลมาตรงกลางที่เอามันจะหลุดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ เหมือนเน็ตแรงๆครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็มาแล้วจังหวะนี้ครับอานายอานายโอ้โหโดนสกัดไปได้ครับ ได้ไหม โอ้โหแล้วผมก็ลกไปเองนะครับ แต่บอลออกไปเลยครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ยังไงครับเขาเปิดมาแล้วนะครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ บาเวเด้เขาออกขวามาจังหวะนี้ครับเขาพาบอลมาแล้วใครครับเนี่ย โอ้ยดีที่สกัดไปได้ครับ คาฟู ไหลมาที่ตรงนี้สวย กุลิต โอ้โหโดนพุ่งโคตรแรงเลยครับเข้าอย่างแรงครับ ไม่ฟาวน่าจะเข้าบอลนะจังหวะนี้ยังไงครับเตโอ เตโอให้มาช่องนี้สวยแล้วผมสวยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับยิงลูกนี้ติด ยังไงบอลอยู่ที่เขาอยู่จังหวะนี้ยิงติดก็ไม่มีอะไรครับ บนซาคว้างมาครับ ให้มาจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ตรงนี้ครับบาโคล่าบาโคล่าพาบอลมาอยู่ บาโคล่าคึงต่อไข่ ไหลมาตรงนี้ยิงโอ้โห โอเดกาครับเอาไปก่อนครับหนึ่งศูนย์นะ โอ้โหดูภาพช้าทุกคนยิงเร็วครับโอ้โหนาซาบอก ไม่ไหวครับยิงอย่างนี้ครับ จังหวะนี้ครับก็เล่นไปครับ กุลิต ไหลมาที่ตรงนี้ครับซีดาน โอ้ยล้ำหน้า จังหวะนี้เขามาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ยังไงครับยิงหูปาดเข้ามาน่ากลัวครับ เปิดเข้ามาไม่มีอะไรครับเคลียร์ออกไปก่อนครับใจเย็นนะครับ ต้องเล่นใจเย็นนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครึ่งแรกจะจบสกอร์นี้หรือว่ายังไง ซีดาน โอ้โหเข้าบอลโคตรแม่นเลยนะทุกคน คือจิ้มเอาจิ้มเอาเลยครับทีมนี้ถึงว่าเอาเรื่องนะครับ ยังไงครับ ไหลมาตรงนี้ให้โยนครับโอ้โหโยนครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือโอ้โหก่อนจบครึ่งแรกฮะ โอ้โหดูครับ ครึ่งก่อนหนึ่งทีครับยูเซไหลมาที่โยนครับโอ้โหดูครับเบนเชง เหมือนจะล้มแต่ว่าไม่ครับมีความแข็งอยู่นิดหน่อยครับ เอาเรื่องอยู่ครับมาครับก็ครึ่งหลังเลยนะครับ ตัดภาพมาที่ตรงนี้เลยครับตัดสวยครับเอโอแต่ว่ายังไม่ได้นะครับ เอามาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับกุลิตโอ้โหกุลิตหัวเหลืองแล้วช่วยแล้วผมช่วยแล้ว ตรงนี้เขาเปิดมาตรงนี้ยิงลูกนี้เอ้าโอ้โห อะไรครับเนี่ย นัสซาผมยืนนะครับ ดูครับนัสซายืนนะครับโอ้โหไม่โอ้โหปฏิกิริยาช้าจัดๆนะ ก็ตามนี้เลยทุกคนเพราะว่ากราฟมันเก่านะเข้าใจได้ก็เกมแรกก็แพ้ไปครับ แพ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาเรียนต่อเลยดีกว่าทุกคนอ่านชื่อเอานะครับผมเจอกับคนนี้นั่นเองนะทุกคนก็ผมพูดไม่ได้นะครับ <laughs> เอามาลุยกันต่อดีกว่านะครับในเกมที่สองนะครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่ ยังไงครับเจวินโยไหลตามมาติดที่วิลา ยังไงครับโอ้โหโดนสกัดไปอีกแล้วครับ วิลาไล่บอลอยู่จังหวะนี้เข้าบอลสวยครับ โดนครับยูเซไหลมาที่อาร์ไนคืนมาที่ยูเซฟ เล่นตรงนี้บอลไวโอ้โหแต่นักเตะเราช้า จังหวะนี้บอลอยู่ที่กลางสนามอะยังไงครับยังไงสวย เวลาออกไปที่ซีดานเล่นบอลไวไม่ได้ครับจ่ายติด เขามาแล้วทางขวา ยังไงบาเวเด้ไหลมาตรงกลางที่ตรงนี้น่ากลัวโอ้โหสกัดได้ แต่ว่ายังไม่เคลียร์นะครับเคลียร์ไม่ได้จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหลูกนี้ก็โดนไปก่อนเลยครับหนึ่งเมตรครับเอมเบโมครับ โอ้โห จังหวะนี้ยิงติดฮะ ซีดาน มาที่ยูเซฟไหลมาที่อาร์ไนลูกนี้มาแล้วยังไงครับอาร์ไนครับอาร์ไนอาร์ไนอาร์ไนมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟอะ โอ้โห นึกว่าอ้าวยังไงครับ ซีดานยังไงโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ยังไงยังไงดีโดนครับไหลมาที่ตรงนี้ครับโอ้โหโดนเข้าบอลอีกแล้ว โอ้โห จะขึ้นแชมเปี้ยนหรือเปล่าก็ครึ่งแรกครับเอาไปก่อนครับหนึ่งเมตรนะโดนนำไปก่อนมาดูว่าครึ่งหลังเราจะเป็นยังไงครับ ห้าสิบนาทีครับโยนครับได้บอลมาที่ไหลตรงนี้ที่ยูเซฟยูเซเลนเช็คมาหนึ่งทียังไงครับโอ้โหมีความแข็งอยู่ยิงลูกนี้ก็จีจีครับ โอ้โห ตีเสมอได้ครับจังหวะนี้ว่าเราจะขึ้นนำหรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับจังหวะนี้ เหมือนเขาจะยังไงครับ อ่า แล้วเขาเหมือนเลี้ยงออกไปเองนะ โยนครับไหลมาที่อาร์ไนเล่นกันตรงนี้โอ้โหวันทูสวยจริงครับ สวยจริงๆครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่เหลืออย่างแน่นอนครับโอ้โห ดูว่าภาพช้าจังหวะนี้เล่นวันทูครับสั้นๆนะ โอ้ยช่องนี้ก็ไม่เหลือปั่นปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับ ตัดสวยครับกุลิต ไหลมาที่โยนครับเลนเช็คหนึ่งทีครับไหลมาที่ตรงนี้กุลิตครับแล้วก็ยิงไปไหนครับโอ้โห ก็เรียบร้อยครับชนะไปครับเกมที่สอง สองประตูต่อหนึ่งครับ จังหวะนี้ก็ได้เพิ่มดาวมาด้วยนะครับ ถือว่าแจ่มเลยนะครับ เกมที่สามนะทุกคนจังหวะนี้โยนมาแล้วยังไงครับบอลอยู่ที่ตรงนี้ซวยแล้วครับเขามาแล้วองลีครับองลีครับ องลีหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้โอ้โห เซฟไม่ได้ครับลาซาบอกไม่ไหวครับ โอ้โหจังหวะนี้ขว้างมาแล้ว บอลอยู่ที่ซีดานยูเซฟ ให้มาที่ตรงนี้เล่นกันสั้นๆนะครับอยู่งี้จังหวะนี้ครับยังไงครับยูเซ ยูเซมาแล้วยูเซมาแล้วยูเซยิงลูกนี้ครับโอ้ย เอาแล้วครับดูว่าภาพช้าก็ สามคนนะเอาไม่อยู่นะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะจบครึ่งแรกครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันครึ่งหลังกันก่อนเลยจังหวะนี้ได้บอลทุ่มฮะ เวลานำมาที่อาร์ไน อาร์ไนเล่นกันตรงนี้อีกแล้วครับวันทูสั้นๆนะครับยังไงโอ้โหดูครับ วันทูครับโอ้โหถือว่าเอาเรื่องจัดเลยครับ โอ้โหถือว่าเอานะเอาอยู่ครับโอ้โหเล่นเชงลูกนี้แต่ว่ากุลิตยังตามบอลมาอยู่ กุลิตยังพาบอลมายิงลูกนี้โอ้โหชนคานแล้วก็หม่งซ้ำไปก็เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ก็เป็นเกมส่วนของเขานะครับจังหวะนี้ไหลไปที่โกนาเต้ครับกุลิต ไหลมาช่องนี้น่ากลัวจริงครับอังโอเวลานยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือครับโอ้โหตีขึ้นมาเป็นสามสองนะครับ เอาละครับได้เสียวนะทุกคนจะโดนตีเสมอหรือว่าจะทิ้งห่างนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับเตโอเฮอร์นันเดสโยนคัฟ เล่นกันตรงนี้ที่อาร์ไนครับ เล่นมาช่องนี้สวยจริงครับโยนครับได้ทันไหมทันอยู่ครับโอ้โหหลอกสวยให้มาช่องนี้อุ้ยให้มาเกินครับโอ้โหแต่ว่าได้เป็นลูกฟาวนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่ครับเราจะเล่นสั้นๆนะจังหวะนี้ยังไงครับ สั้นๆนะ จังหวะนี้ยังไงครับซีดานไหลมาตรงนี้กุลิตจิ้มลูกนี้โอ้โหแล้วโดนเขาจิ้มเหมือนกันแล้วก็จุดโทษไปเลยครับ โอ้โห ยังไงครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือโอ้โห จัดไปครับสี่สองทิ้งห่างจังหวะนี้ก็น่าจะโดนสี่สามสามสี่เรียบร้อยครับ ชนะไปนะทุกคนเกมที่สามนะ ก็ได้ดาวแล้วก็เพิ่มนะครับอีกหนึ่งดาวนะครับตำนานหนึ่งหนึ่งดาวนะครับ จังหวะนี้ก็เจอกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะเกมที่สี่นะครับ จังหวะนี้ครับโยนครับ ไหลมาช่องนี้ที่อาร์ไนครับอาร์ไนโอ้โหเล่นเชงสวยจริงยังไงปั่นนิ่มๆโอ้โห ถือว่าเอาเรื่องจัดๆเลยฮะ เอาละครับ จังหวะนี้ครับเขาจะก็พยายามมาแล้วยังไงลูกนี้ฟอร์ลันยิงโอ้โห ต้องยอมฮะ ครึ่งแรกครับหนึ่งหนึ่งนะเรามาดูกันต่อที่ครึ่งหลังดีกว่าจังหวะนี้บอลอยู่ที่อาร์ไน เลนเชงมาหนึ่งทีโอ้โหลูกนี้ถ้าไม่ล้ำหน้าบอกเลยมีเสียวแน่นอนครับ ยังไงครับอุ้ย โอ้โหแล้วผมไปทำเขาฟาวครับโดนจุดโทษโอ้โหแล้วนิ้วแดงมาเลยครับ ยังไงครับ อย่าเพิ่งดีใจไปครับโอ้โหมาดีครับ อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ จังหวะนี้ครับยังไงบอลยังไม่เคลียร์นะ สมซวยหรือเปล่าโอ้โหเคครับ เสมอไปครับหนึ่งหนึ่งครับเกมมาเกมสุดท้ายแล้วนะทุกคน เจอกับ โอ วี แอล ร้อยสิบสามนะครับเมสซี่โนหนึ่งนะครับ ยูเซ วีล่า อานายให้มาช่องนี้ที่โยนครับเลนเชงเลนเชงอีกทีนึงแล้วก็ปั่นลูกนี้สวยๆเข้าไปเลยครับ โอ้โหงามๆเลยครับจังหวะนี้ครับ ดูว่าภาพช้าจังหวะนี้ที่อานาครับส่งมาที่เลนเชงเลนเชงครับ โอ้โหเลนเชงยับยับ ยิงเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ครับยังไงครับบอลอยู่ที่เวล่าครับ ยังไงครับยูเซ ให้มาที่ตรงนี้ครับโอ้โหโยนครับหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้หลุดเดี่ยวมาอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับ โอ้โห มาดีครับ จะได้ขึ้นแชมเปี้ยนหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหแล้วโดนยิงเข้าไปเลยครับนาซาบอกไม่ไหวครับครึ่งแรกนำไปก่อนครับสองประตูต่อหนึ่งฮะ จังหวะนี้ครับครึ่งหลังมาที่โอ้โหโดโยนนะครับแต่ว่าโดนล้มไปแล้วจังหวะนี้โยนครับยังไงครับโอ้โหหลอกสวยจริงเลนเจก็ยิงลูกนี้โอ้โหแล้วเขาเซฟไปได้ครับ ยังไงเล่นสั้นๆตรงนี้ครับยูเซ ยูเซครับรอเพื่อนก่อนนะ ซีดาน ออกมาที่ตรงนี้ครับ ยังไงครับ ไหลมาทางซ้ายโยนครับยังไงไหลมาช่องนี้ที่อาร์ไนโอ้โหอาร์ไนเล่นนิ่งๆนะโอ้โหยิงเข้าไปเลยครับ โอ้โหดูภาพช้าครับเล่นจากฝั่งนู้นครับมาฝั่งนี้ครับค่อยๆต่อบอลมาครับ เดนเชงครับโอ้โหแล้วก็ความพิ้วครับยังมีอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับเขาพาบอลมาแล้วครับยังไงครับ ซีดานตัดได้ครับ ยูเซเลนเช็คหนึ่งทียังไงครับโอ้โหมาแล้วครับหลุดเดี่ยวหลุดเดี่ยวอย่างนี้ครับ หลุดเดี่ยวอย่างนี้ครับยิงลูกนี้โอ้โหชนคานครับ โอ้โหเกือบเม็ดที่สี่นะครับไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วโดนสวนหรือเปล่าจังหวะนี้ฟานิสเตอรอยครับ บอลมาแล้วใครครับเนี่ยจังหวะนี้ เคลียร์ไม่ได้ครับแปดสิบนาทีแล้วนะครับตาสุดท้ายจะเป็นยังไงจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่าครับสามหนึ่งครับจะมีลุ้นอีกลูกหรือว่ายังไง ยิง ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง โอเค สวยครับ มาแล้วจังหวะนี้ อุ้ย ไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่เขาแต่ว่าเรายังอยู่นะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ โยนครับ จ่ายติด โอ้ย แล้วเขามาแล้วทำเกมบุกนะฮะ ฟานนิสเตอร์รอยครับ ยังไง น่าจะจบสกอร์นี้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับชนะไปครับ เกมที่ห้าครับ โอ้โห ก็อีกดาวหนึ่งนะครับก็จะขึ้นแชมเปี้ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน part หน้านะทุกคน part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าดาวนี้นะครับ หรือว่าดาวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นแชมเปี้ยนเนี่ยจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกัน part หน้าเนาะสำหรับวันนี้นะทุกคนผมก็ชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนั่นเองก็แพ้เกมแรกนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าผลประกอบการวันนี้ก็เป็นหน้าที่พึงพอใจนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้นะทุกคนก็หากว่าชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีความสนุกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันอีกที่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ